ทำไม คุกหน้าวัดโพธิ์ใช้ขังนักโทษข้อหาหนักถึงตั้งใกล้วังหลวง ภาพ นักโทษที่มีโซ่คล้องคอติดกันเป็นพวง จิตรกรรมภายในอุโบสถวัดคงคาราม จังหวัดราชบุรี สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นพื้นที่ตรงข้ามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธิ์ที่ปัจจุบันเป็นหน่วยบัญชาการกำลังสำรอง ซึ่งอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวัง เคยเป็นที่ตั้งคุกมาก่อนเรียกกันว่า คุกหน้าวัดโพธิ์ใช้คุมขังเฉพาะนักโทษคดีอุกฉกรรจ์หรือมีโทษหนักเท่านั้น ทั้งยังเป็นคุกที่จำลองความเชื่อเรื่อง นรก ตามคติไตรภูมิมาไว้บนดินให้สัมผัสกันจริงๆอีกด้วย ภาพ คุกหน้าวัดโพธิ์พื้นที่เส้นประ จากแผนที่กรุงเทพมหานครจศ 1249 หรือ พศ 2430 คุกหน้าวัดโพธิ์สภาพเป็นอย่างไร วิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก จากการคุมขังสู่การแก้ไขฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงของการราชทัณฑ์ไทยสมัยใหม่พศ 2433 ถึง 2506 ของคุณสรัญยูเทพสงเคราะห์ ปัจจุบันท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เล่าถึงคุกนี้ไว้ว่า คุกหลวงสมัยต้นรัตนโกสินทร์ที่ใช้คุมขังนักโทษคดีอุกฉกรรจ์หรือมีโทษหนักเท่านั้น คือ คุกหน้าวัดโพธิ์สังกัดกรมพระนครบาลสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้งสถาปนากรุงเทพมหานคร ส่วน ตาราง ซึ่งเดิมสมัยกรุงศรีอยุธยาใช้สำหรับขังญาติพี่น้องของโจร พอมาสมัยกรุงเทพมหานครใช้เป็นที่คุมขังนักโทษคดีเล็กน้อยหรือคดีลหุโทษ ภายใต้การควบคุมของขุนนางตามกรมกองต่างๆอย่างกรมมหาดไทยกรมพระกลาโหมกรมท่ากรมวังและกรมนา เจ้าพระยาทิพากรวงศ์ให้ภาพของคุกนี้ในช่วงพ.ศ. 2411 ถึง 2413 ว่า คุกตั้งอยู่ใกล้พระราชวังนักแต่ก่อนแผ่นดินเพิ่งตั้งขึ้นใหม่ผู้คนยังน้อยจับพม่ามาได้จำไว้มากๆครั้นจะไปตั้งอยู่ไกลท่านไม่วางพระทัยเหมือนอย่างตึกดินก็อยู่ใกล้พระราชวังเหมือนกัน คำบอกเล่าของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์สอดคล้องกับในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองที่พระองค์โปรดให้สร้างวังใหม่แก่เจ้านายที่สั่งราชการกรมพระนครบาลให้อยู่ติดกับคุกนี้คือ วังท้ายหับเผยของกรมพระพิพิธโภคภูเบศรพระราชโอรสในรัชกาลที่สองเพื่อสะดวกแก่การระงับเหตุร้ายต่างๆภายในคุกได้อย่างทันท่วงที ถึงอย่างนั้นในพ.ศ.
2359 สมัยรัชกาลที่สองก็เกิดเหตุการณ์นักโทษเชลยพม่าจำนวน 107 คนลุกฮือฆ่าพัสดีและพระธรรมรงค์แล้วแหกคุกหลบหนี เนื่องจากกรมพระพิพิธโภคภูเบศรซึ่งทรงกำกับราชการนครบาลทรงทราบข่าวว่านักโทษพม่าจะก่อเหตุแหกคุก แต่ไม่ทรงเชื่อว่าเป็นความจริง จึงไม่ได้ทรงป้องกันคุกให้หนาแน่น ภาพเรือนักโทษพม่าทำเรื่องระทึก ปล้นเรือขายผลไม้ของแม่ค้าสาวชาวสยาม ใกล้กันมีเรือเจ๊กสองคนท่าทางเอตโร พยายามพายเรือเข้าช่วยเหลือ ร่องรอยของคุกเป็นอย่างไรนั้นคุณสรัญยู ยกแผนที่กรุงเทพมหานครฉบับจศ 1249 หรือ พศ 2430 ซึ่งเป็นแผนที่สมัยใหม่ที่ให้รายละเอียดข้อมูลทางกายภาพของเมืองกรุงเทพมหานคร เก่าสุดเท่าที่มีในปัจจุบันมาให้พอเห็นภาพว่า คุกดังกล่าวมีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยม ล้อมรอบด้วยกำแพงแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนคือคุกส่วนนอก กับคุกส่วนใน คุกส่วนนอกหรือเรียกว่า หับเผย เป็นเขตที่ล้อมคุกมีประตูเปิดปิดเป็นเวลาเป็นที่ตั้งบ้านเรือนของพระธรรมรงค์ผู้คุมและนักโทษชั้นดี ด้านคุกส่วนในเป็นสถานที่คุมขังนักโทษจริงๆ มีกำแพงล้อมรอบอีกชั้นมีประตูเข้าออกทางเดียวคือทิศตะวันตกที่คุมขังนักโทษเป็นอาคารชั้นเดียวก่ออิฐ มีประตูเข้าออกสองบานไม่มีหน้าต่างแต่ใช้เป็นช่องลมระบายอากาศนักโทษจะต้องนอนปูเสื่อกับพื้นดินที่ทุบให้เรียบ วิทยานิพนธ์ยังบอกด้วยว่าภายใต้โลกทัศน์แบบจารีตคุกดังกล่าวเปรียบเสมือนกับการจำลองนรกตามคติความเชื่อแบบไตรภูมิให้เกิดเป็นรูปธรรม นับตั้งแต่การออกแบบคุกส่วนในให้อยู่บริเวณกึ่งกลางพื้นที่คุก คล้ายคลึงกับมหานรกรูปทรงกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่กลางนรกขุมใหญ่ ขณะที่นามผู้เป็นใหญ่ในนรกคือ พระยม หรือพญายมราช ได้นำมาใช้เป็นราชทินนามของเสนาบดีกรมพระนครบาล ซึ่งมีอำนาจบังคับบัญชาคุกในพระนคร หลักฐานที่ยืนยันว่าคุกเป็นการจำลองนรกอีกประการคือ เทวรูปประจำคุกนี้มีนามว่า เจ้าเจตคุป หรือเจตคุปอ ซึ่งเป็นชื่อเทพยดาต้นบัญชีนักโทษในนรกของพญายม นักโทษจะถูกเปลี่ยนสถานะจากมนุษย์ให้มีสภาพไม่ต่างจากการกินอยู่หลับนอนของสัตว์ การใช้คำนำหน้าชื่อว่าอ้ายและอีสำหรับนักโทษชายและหญิงตามลำดับ รวมถึงยังถูกจองจำร่างกายด้วยเครื่องพันธนาการเพื่อป้องกันการหลบหนี และสร้างความทุกข์ทรมานแก่นักโทษตามสิ่งที่กระทำไป ผู้ที่เคยพบเห็นนักโทษในคุกดังกล่าว จึงมีความทรงจำร่วมกันว่าเหล่านักโทษมีสภาพย่ำแย่อย่างยิ่ง ต่อมาเมื่อมีการปรับปรุงกิจการราชทัณฑ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ก็มีการก่อสร้างคุกแบบใหม่ขึ้น โดยได้รับอิทธิพลจากคุกในสิงคโปร์ ซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษ